อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนการทำภาพ สาม ดี นะครับ ภาพมันจะออกเป็นแบบเหมือนทีวีสมัยเก่าอะครับ ที่มันสีมันจะดูแบบแยกๆเพี้ยนๆหน่อยนะ ในสมัยนี้ก็ยังมีคนนิยมชอบอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการ Copy Layer ครับ ผมกด Ctrl J ปึ๊บ อ่า เราจะได้ Layer ข้างบนมาหนึ่งอันนะครับ ทีนี้ไปที่ Effect ครับ Blending Option อ่า จากนั้นสังเกตตรง Channel นี้นะครับ จะเป็น Red Green Blue นะครับ ให้เราเอา Green กับ Blue ออก ให้เหลือเฉพาะ Red นะครับ ก็กดโอเคไป อ่า ทีนี้ลองปิด Background ดู อ่า มันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำการขยับ layer สีแดงเนี่ยมาด้านขวานะครับ ก็กดลูกศรขวานะครับ อ่า ปรับตามความเหมาะสมนะ ประมาณนี้ อืม อ่า ทีนี้เราจะมาทำอีก layer หนึ่งเป็นของสีน้ำเงินนะครับ ก็คลิกที่ layer ล่างสุดนะครับ กด Ctrl J หนึ่งครั้งครับ ไปที่ Effect Blending Option เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะติ๊ก Red กับ Green ออกครับ อ่า ให้เหลือแต่ Blue นะ แล้วกดโอเค ทีนี้เราจะขยับไปด้านซ้ายครับ กดลูกศรซ้าย อ่า ภาพก็จะดูเหมือนเป็นสามมิติ จริงๆมันสามมิตินะ แต่ว่าเราต้องทำแว่นน่ะ มันมีแว่นใส่อยู่ ภาพจะออกมาเป็นสามมิติเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำ Shadow ให้มันดูตุ่นๆขึ้นมานิดนึงนะครับ ไปที่ Curve แล้วก็ดันส่วนข้างล่างนะครับขึ้นมา อ่า มันจะดูตุ่นๆ ดูเก่าๆนะครับ อ่ะ ในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ